สวัสดีค่ะ กลุ่ม เอ็ม อี สิบสี่ นะคะทำเรื่องแบบจำลองเชิงตัวเลขการปะทะกันของกระสุนปืนกับแผ่นเกราะที่ทำจากวัสดุเชิงประกอบค่ะ ค่ะ โดยอาจารย์ที่ปรึกษาของเรานะคะก็คือดรชัยณรงค์ศรีกุลวงศ์นั่นเองค่ะ ค่ะ แล้วก็สมาชิกในกลุ่มของเรานะคะ มีสองคนด้วยกันค่ะ ก็คือนายปิยเกียรติศรีศาลานะคะ แล้วก็ดิฉันนะคะ นางสาววิสาอ้นอุ่นค่ะ จากความเดิมครั้งที่แล้วนะคะ ความก้าวหน้าครั้งที่สองนะคะจำกันได้ไหมเอ่ย เรานะคะได้ อืม ได้ทำเกี่ยวกับเรื่องของการ mate ไปนั่นเองนะคะ แล้วก็มีผลสรุปบทสรุปนะคะ ก็คือว่าเราจะใช้การ mate กระสุนปืนนะคะ เป็นแบบสี่เหลี่ยมค่ะ แล้วก็การ mate ในแผ่น Spectra นะคะ เป็นสี่เหลี่ยมเช่นกัน โดยมีขนาด element นะคะ ที่เล็กที่สุดอยู่ตรงกลางค่ะ ขนาด ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตร แล้วก็ขยายออกไปข้างนอกนะคะ เล็กกว้างขึ้นกว้างขึ้นค่ะ ดังเช่นในรูปนี้นะคะ ดูที่ตัวกระสุนปืนนะคะอ่าตัวกระสุนปืนนะคะ มีลักษณะ element เป็นแบบสี่เหลี่ยมนั่นเองค่ะ ที่ดังเช่นที่บอกไป แล้วก็มาดูที่แผ่นเกราะนะคะค่ะ ตัวตรงกลางของแผ่นเกราะนะคะ จะมี element นะคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมขนาดเล็กค่ะ แล้วก็เพิ่มขนาด element ขยายขึ้นไปค่ะ ค่ะ แล้วเรานะคะได้นำลักษณะการ mate แบบนี้นะคะ มาใช้ประยุกต์ใช้กับแบบจำลองตัวนี้ของเรานะคะ ก็คือการยิงกระสุนปืน เก้า มม นะคะปะทะกับแผ่น Spectra นะคะ ด้วยความเร็ว สามร้อยห้าสิบ เมตรต่อวินาทีค่ะ โดยมุมปะทะคือ สามสิบ องศาค่ะ ค่ะ จากแอนิเมชันการ simulation ที่เราให้ดูณตอนนี้นะคะ ค่ะ ผลการ simulation ของเรานะคะ จะเห็นว่า กระสุนปืนนะคะ ได้เจาะทะลุแผ่นเกราะลงไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนขาดค่ะ จนทะลุนะคะ ซึ่งในความเป็นจริงค่ะ กระสุนปืนไม่สามารถเจาะผ่านแผ่นเกราะไปได้ค่ะ แค่ปูดออกมาเฉยๆนะคะ ค่ะ ซึ่งอ่ามันก็จะมีความผิดพลาดในช่วงนี้นะคะ ซึ่งเราก็จะมาตรวจสอบนะคะ condition ที่ใส่เข้าไปนะคะ ว่าส่วนไหนมีความผิดพลาดนะคะ แล้วก็จะนำมาอ่าเสนอในครั้งต่อไปนะคะ และค่ะในส่วนของ Kevlar นะคะ จากครั้งที่แล้วนะคะ ที่เราได้เสนอไปในเรื่องของ erosion strain หรือว่า damage coupling coefficient นะคะ ครั้งนั้นนะคะเราก็ยังไม่ได้ข้อสรุปค่ะ เราเลยนำมา simulation ต่อเนื่องนะคะอืมว่าหาค่าอ่า erosion strain แล้วก็ damage coefficient ที่เหมาะสมนะคะ ค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะเราก็ยังอยู่ในช่วงดำเนินการ simulation ต่อไปค่ะ และเราก็จะนำมาเสนอครั้งต่อไปนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ อ่า การนำเสนอความก้าวหน้าครั้งนี้นะคะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ